สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคุณแม่โคตรDERWAZEเลยว่ะวันนี้ วันนี้นะฮะเราก็จะมาพบกับไชตูนอะไรคือวันนี้นะฮะเราจะมาพบกับการใช้ชีวิตของนักศึกษาสถาปัตย์บนสตูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันนะฮะไปเลยครับไปชมกัน
คุณแม่งโคตรDERWAZEเลยว่ะ
คุณแม่งโคตรดาวองเลยว่ะ
คุณแม่งโคตร DERWAZE เลย ตอนนี้พี่ๆกำลังทำงาน pin up อยู่ครับผม แต่ทางด้านของปีสองกำลัง
มีเจอเธอในฝันให้ไม่ไปไหน
โอ้ผม คิดท่าเต้นไม่ทัน
เธอ ไม่ต้องรักกันเรื่องเล็กๆก็แค่เท่านั้นคนของเธอ
คิดท่าเต้นไม่ทัน
ตอนนี้พี่ๆกำลังทำงาน pin up อยู่ครับผม
มันบินได้ ปิดปิดนี่ปิดนี่โคตรมันก่อนสิจะเอาไปไหนอะ จะให้มันไปไหนอะ
ไว้ที่นี่แหละ
The victory!